สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ ห้า อาหารต้องห้ามสำหรับคนเป็นมะเร็ง โรคมะเร็งถือเป็นโรคอันดับต้นๆของโลกที่เป็นสาเหตุในการฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากมายในแต่ละปี จัดเป็นโรคที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าการแพทย์ในปัจจุบันจะก้าวหน้าอย่างมาก แต่มะเร็งก็ยังเป็นที่น่าหวั่นใจของใครหลายๆคน โรคมะเร็งนั้นหากผู้ป่วยต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีชีวิตอยู่ได้นาน สุขภาพแข็งแรงเหมือนคนปกติ กำลังใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนั้นก็มีอาหารที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะถ้าอาหารดีจะช่วยส่งเสริมให้การรักษาเป็นไปได้ด้วยดีมากยิ่งขึ้น มีอาหารอะไรกันบ้างที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งห้ามทานอย่างเด็ดขาด มารู้จัก ห้า อาหารต้องห้ามสำหรับโรคมะเร็ง พร้อมเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้ผู้ป่วยนั้นมีสุขภาพดีขึ้น โรคมะเร็งหรือโรคเนื้องอกร้าย คือการที่ร่างกายมีกลุ่มเซลล์ที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วผิดปกติ โดยไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งเนื้องอกร้ายนี้สามารถทำลายเนื้อเยื่อบริเวณข้างเคียงได้ รวมทั้งยังสามารถลุกลามไปยังอวัยวะอื่นภายในร่างกายผ่านทางระบบน้ำเหลืองและเลือด โรคมะเร็งนอกจากจะมีก้อนเนื้อแล้ว อาจจะพบร่วมกับอาการอื่นๆได้ เช่น น้ำหนักลดผิดปกติ ไอเรื้อรังเป็นเวลานาน มีเลือดออกผิดปกติเป็นต้น สาเหตุของการเกิดมะเร็ง จากการศึกษาเรื่องมะเร็งกันมาอย่างยาวนาน ยังไม่อาจหาสาเหตุที่ชัดเจนในมะเร็งทั้งหมด แต่พบว่าการเกิดมะเร็งมีความเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เป็นโรคมะเร็งง่ายขึ้น เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การสัมผัสสารเคมี การรับประทานอาหาร การติดเชื้อเป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจัยเหล่านี้มักมาจากวิถีการใช้ชีวิตประจำวันที่ผิดๆนั่นเอง อาหารที่คนเป็นโรคมะเร็งห้ามรับประทาน เมื่อนานมาแล้วมี forward mail หลายฉบับที่พูดถึงอาหารต่างๆ ที่คนเป็นมะเร็งห้ามกิน เนื่องจากจะทำให้ก้อนมะเร็งโตขึ้นและลุกลามไปทั่ว ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เป็นความจริง แต่คนอ่านขาดความรู้ความเข้าใจ เมื่อนำไปปฏิบัติตามจะส่งผลเสียกับโรคมะเร็งของตัวเองมากกว่าผลดี ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักอาหารต้องห้าม ห้ามจริงๆ ที่คนเป็นมะเร็งห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด หนึ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีโดยเฉพาะกับผู้ป่วยมะเร็งยิ่งส่งผลเสียมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น จากการศึกษาวิจัยของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งรายงานว่าแอลกอฮอล์ทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้การเป็นมะเร็งเต้านมนั้นแย่ลง รวมทั้งยังทำลายเซลล์และ ดี เอ็น เอ ให้เสียหายเป็นต้น อีกทั้งหากกำลังทำการรักษาแล้วผู้ป่วยดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้เกิดผลข้างเคียงในระหว่างการรักษาอีกมากมาย สอง อาหารที่อุดมไปด้วยไขมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นไขมันที่มักพบในขนมจำพวกเบเกอรี่ต่างๆ โดนัท คุกกี้ ขนมอบกรอบเป็นต้น นอกจากนี้อาหารมันๆทั้งหลายยังทำให้อ้วน และความอ้วนนั้นมีผลทางอ้อมต่อการรักษา ทำให้การรักษาไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร สาม อาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาล ศูนย์มะเร็งของมหาวิทยาลัยในเท็กซัส ได้ศึกษาวิจัยเรื่องน้ำตาลกับมะเร็ง โดยได้ทดลองกับหนูทดลอง พบว่าหนูทดลองที่กินอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาล มีแนวโน้มเรื่องการพัฒนาเนื้องอกที่บริเวณเต้านม รวมทั้งแนวโน้มการกระจายของเซลล์มะเร็ง สี่ เนื้อแดง มีงานวิจัยบางชิ้นที่ศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อแดงกับการพัฒนาของเซลล์มะเร็ง พบว่าเนื้อแดงเพิ่มโอกาสในการเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อที่มีไขมันปนอยู่เยอะๆ และใส่สารกันเสียในปริมาณมาก ห้า บุหรี่ อันนี้ไม่ใช่อาหาร แต่ถ้าว่าจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ อันตรายของบุหรี่ที่มีต่อผู้ป่วยมะเร็งก็คือ บุหรี่ทำให้เส้นเลือดหดตัว ดังนั้นเมื่อถูกรักษาด้วยการฉายแสงหรือเคมีบำบัด ผู้ป่วยจะฟื้นตัวช้า และสำหรับมะเร็งบางชนิด การสูบบุหรี่ขณะได้รับการรักษาอาจมีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดอันตรายจนถึงแก่ชีวิต เช่น มะเร็งปอด หัวใจสำคัญในเรื่องการทานอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง หนึ่ง ความสะอาด ควรทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สะอาด ใช้ช้อนกลางตักอาหาร ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง สอง งดอาหารที่มีความเสี่ยง เช่น อาหารหมักดองที่ไม่ผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อน อาหารที่ต้องทำสด ทานสด เช่น ยำ ส้มตำ อาหารทะเล อาหารค้างคืนเป็นต้น ควรงดไม่ว่าจะอยู่ในขณะทำการรักษาหรือไม่ก็ตาม เนื่องจากอาหารที่ไม่สะอาดทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ สาม ผักผลไม้สด ควรระวังให้มาก บางคนคิดว่าสดๆนี่แหละดี หากคิดในแง่ที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งรสชาตินับว่าดี แต่ผักผลไม้สดอาจมีสารเคมีหรือเชื้อโรคตกค้างเยอะมาก ดังนั้นหากอยากทานผลไม้สดต้องปอกเปลือกก่อนทาน ส่วนผักควรนำไปล้างให้สะอาดและปรุงสุกก่อนรับประทาน หากอยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้กับการให้เคมีบำบัด แนะนำให้งดก่อนจะดีที่สุด สี่ อย่าอดอาหาร เช่น โปรตีน บางคนเชื่อว่าโปรตีนเป็นอาหารชอบของเซลล์มะเร็ง สุดท้ายหยุดทานโปรตีนทุกชนิด ร่างกายก็ขาดสารอาหาร ไม่มีพลังงานไปใช้ในการรักษาและต่อสู้กับโรคร้าย ทานโปรตีนให้มากๆ จะช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาว ช่วยให้รู้สึกอ่อนเพลียน้อยลง หลังจากให้เคมีบำบัดหรือฉายแสง สำหรับโปรตีนคุณภาพดีที่จะแนะนำ เช่น นมถั่วเหลือง ถั่วชนิดต่างๆ เนื้อปลา ไข่ เป็นต้น ห้า อย่ารับประทานยามั่ว หรือยาที่นอกเหนือจากแพทย์โดยไม่ได้ปรึกษาก่อน ไม่ว่าจะเป็นยาลูกกลอน ยาหม้อ ยาต้ม เนื่องจากโดสยาไม่แน่นอน ส่วนผสมไม่ชัดเจน อาจจะมีการปนเปื้อนในขั้นตอนการผลิต มีสารสเตียรอยด์หรือมีส่วนประกอบอื่นๆ ที่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วย ในบางครั้งผู้ป่วยอาจจะเชื่อคำบอกเล่าที่พูดต่อๆกันมา ทำให้หลุดจากวงโคจรการรักษา ซึ่งทำให้โอกาสในการรักษาให้หายลดน้อยลง บางคนกว่าจะรู้ตัวโรคร้ายก็ลุกลามเกินเยียวยา นอกจากจะหมดเงินหมดทองไปกับการรักษาที่ผิดวิธีแล้ว ตัวโรคยังแย่หนักกว่าเดิม เมื่อกลับมาพึ่งพาหมอแผนปัจจุบันก็ไม่สามารถรักษาได้แล้ว โรคมะเร็งเป็นโรคที่อันตรายร้ายแรงมาก ดังนั้นอย่าเชื่อโดยไม่มีหลักฐานงานวิจัย อย่าเชื่อคำพูดลอยๆ หรือ forward mail ต่างๆ เพราะหากหลงผิดเพียงนิดเดียวอาจถึงตาย ต่อให้เป็นโรคมะเร็ง แต่ผู้ป่วยก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย หลีกเลี่ยงและงดรับประทานอาหารต้องห้ามของโรคมะเร็ง รวมถึงอาหารกลุ่มเสี่ยง เช่น แอลกอฮอล์ เนื้อแดง อาหารมันๆหวานๆ อันจะทำให้โรคมะเร็งรุนแรงยิ่งขึ้น หรือทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ในขณะการรักษา นอกจากนั้นผู้ป่วยยังต้องระมัดระวังในเรื่องความสะอาดของอาหาร ควรล้างทำความสะอาดอาหารสดให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการรับประทานเลยจะดีกว่าครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เพราะถ้าหากติดแล้วโรคที่เป็นอยู่อาการจะแย่ลงไปกว่าเดิม และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ